สวัสดีครับเพื่อนๆช่องเด็กดูดี วันนี้จะมาสปอยหนังไทยกันบ้าง ชื่อเรื่องว่า นช.นักโทษชาย อาจจะมีคำสบถหรือว่าคำหยาบคายบ้าง เพื่อเพิ่มอรรถรสในการรับชม
ใจกูจริงๆเว้ย ถึงคราวที่ท่านผอบอต้องเข้ามาลองลิ้มชิมรสชาติของข้าวแดงดูบ้าง ว่ามันจะอร่อยสักแค่ไหน
เปิดเรื่องมาพระเอกชื่อเรวัตกำลังขับรถกระบะท้าแข่งกับมอเตอร์ไซค์แล้วก็ขับรถปาดกันไปปาดกันมาแล้วก็ขึ้นฟุตบาทไปชนนักธุรกิจคนหนึ่งเสียชีวิตตำรวจวิ่งมาทันพระเอกก็เลยถูกจับเข้าห้องขังพอไปถึงห้องขังเขาเลยเกิดอาการเครียดจัดไม่อยากอยู่ในห้องขังเลยพยายามทำร้ายคนที่อยู่ในห้องขังด้วยกัน เพื่อให้ตำรวจปล่อยเขาออกจากห้องขัง ตำรวจเลยเข้ามาระงับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นศาลตัดสินให้ติดคุกโทษฆ่าคนอื่นโดยประมาทจำคุก6 ปีจำเลยสารภาพเป็นประโยชน์ต่อการพิจารณาคดีศาลเลยยกโทษให้กึ่งหนึ่งเหลือ3 ปีแฟนสาวชื่อจอยก็มาฟังคำพิจารณาคดีด้วยพอรุ่งเช้าพระเอกก็โดนเคลื่อนย้ายไปที่เรือนจำกลาง พอถึงเรือนจำกลางก็มีผู้คุมมาต้อนรับมีหัวหน้าชื่อหัวหน้ามั่นเป็นคนมาคุมที่นี่ผู้ชายใส่แว่นเขาเป็นพัสดีชื่อผอ.ศิลาท่านผอ.ก็ได้เข้ามาคุยกับนักโทษใหม่ขอต้อนรับเข้าสู่เรือนจำผมเข้าใจดีว่าไม่เคยมีใครคิดมาก่อนว่าจะมาอยู่ที่นี่ แต่คนเราก็มีการผิดพลาดกันบ้างในเมื่อทุกคนเข้ามาอยู่ในที่นี้แล้วฐานะทุกคนเท่ากันหมดทุกคนจะต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบของเรือนจำและถือโอกาสนี้เป็นการฝึกฝนตัวเองเสียใหม่ให้คิดดีทำดีถือเอาอดีตมาเป็นบทเรียนคิดเสียว่าตัวเองกำลังมีกรรมและกำลังชดใช้กรรมอยู่และขอจำไว้ว่าไม่ว่าพวกคุณจะเป็นใครมาจากไหนไม่ว่าร่ำรวยหรือยากจนไม่ว่าจะมีอิทธิพลยิ่งใหญ่มียศถาบรรดาศักดิ์หรือว่าคำนำหน้าว่าอะไรขอให้ทิ้งสิ่งเหล่านั้นเอาไว้ข้างนอกเพราะต่อไปนี้ทุกคนจะมีคำนำหน้าว่า นช.หรือนักโทษชาย แล้วนักโทษทุกคนก็ถูกส่งตัวเข้าไปตามแดนต่างๆแดนที่ตัวเองทำความผิดครั้งแรกที่เรวัตพระเอกเข้ามาอยู่ที่นี่เขาเลยเครียดปรับตัวไม่ทันจนทำให้เขาหมดสติไปภารกิจประจำวันของนักโทษตื่นขึ้นมานับจำนวนคนเข้าแถวผู้คุมตรวจสอบอย่างเข้มข้นต่อแถวอาบน้ำออกกำลังกายและมานั่งกินข้าวร่วมกันตัดฉากมาที่โรงอาหารพระเอกทำใจไม่ได้ก็เลยกินข้าวไม่ลงเพราะว่าถ้านักโทษใหม่กินเข้าไปส่วนมากจะอ้วกออกมาพี่หนวดก็เลยนึกเสียดายตัดฉากมาพระเอกแอบมานั่งร้องไห้จนผู้คุมต้องมาตามตัว ตกกลางคืนพระเอกต้องไปนอนร่วมกับคนอื่น ที่นอนแออัดมากเขาเลยทำใจนั่งร้องไห้อยู่เหมือนเดิมพอรุ่งเช้าเขาเลยนอนตื่นสายทำให้ผู้คุมลากตัวเขาไปขังรวมกับนักโทษคนหนึ่งที่ชื่อว่าไอ้จ้อนหรือนช.จ้อนผู้คุมบอกว่าไอ้จ้อนดูแลมันด้วยนะโว้ยพอนช.จ้อนเห็นหน้าพระเอกเขาก็รู้เลยว่าเป็นคู่อริเก่านช.จ้อนเห็นพระเอกไม่มีแรงเขาเลยเอาคืนเขาต่อยไปที่ท้องจนพระเอกอ้วกออกมาหลังจากนั้นผู้คุมก็มาจับตัวระงับเหตุการณ์นำไปห้องพัสดีพัสดีจึงพูดว่าแกอยากอยู่กับฉันนานๆหรือไงถึงทำเรื่องแบบนี้ติดคุก3 ปีฐานโทษฆ่าคนตายโดยประมาทมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรท่าทางก็ไม่ใช่นักเลงที่ไหนทำตัวดีๆบางทีก็อาจจะได้รับอภัยโทษแกก็เหลือแค่ปีหรือ2 ปีแต่ฉันมีวิธีที่จะทำให้แกออกไปได้เร็วกว่านี้ พัสดีเลยยื่นข้อเสนอให้พระเอกว่าให้ทำความดีเพื่อช่วยเรือนจำเพื่อแลกกับการลดโทษกึ่งหนึ่งโดยส่งพระเอกไปเป็นสายสืบไปสืบแดนต่างๆที่ชอบสร้างปัญหาให้กับเรือนจำโดยให้นช.จ้อนเป็นผู้ช่วยและสอนเทคนิคต่างๆให้โดยมีผู้คุมมั่นคอยดูแลอยู่ห่างๆฉากตัดมาพระเอกก็ไปอาบน้ำรวมทำสบู่หล่นกำลังจะก้มเก็บนช.จ้อนเลยบอกว่าที่นี่มีกฎเหล็กนะเวลาอาบน้ำห้ามก้มลงเก็บสบู่เด็ดขาดพูดไม่ขาดคำก็มีพี่หนวดเดินเข้ามาข้างหลังแล้วพูดว่า เฮ้ยน้อง ตัวหอมนี่หว่า หนังก็ตัดฉากมาที่พระเอกมองดูไอ้ขี้ยานอกหน้าต่างเขายืนตากแดดผู้คุมมั่นเลยบอกว่าเป็นวิธีการที่ทำโทษพวกขี้ยาพระเอกเลยถามว่ามันเอายามาจากไหน ซึ่งวิธีลักลอบเอายาเข้ามามันมีหลายวิธีซ่อนไว้ในรองเท้าฝาลัง หรือในกระดูกไก่ใต้ลิ้น บางครั้งมันก็โยนข้ามกำแพง พอตกกลางคืนต้องมานอนรวมกันอีกนช.จ้อนฉี่แตกขึ้นมาพระเอกเลยถามว่าปวดฉี่ทำไมไม่ไปฉี่ในห้องน้ำโธ่พี่ถ้าลุกออกไปก็เสียม้าสิ เพราะว่าคืนลุกออกไปจะมีคนใหม่เข้ามานอนแทนทีนี้ก็ต้องหาที่นอนใหม่ยากขึ้นพระเอกไม่มีทางเลือกก็ต้องนอนทับฉี่นช.จ้อนนั่นเองเช้าวันต่อมาพระเอกไปยืนตากผ้าพี่หนวดก็แอบย่องมาข้างหลังไม่รู้ว่าติดใจอะไรพระเอกนักหนาแต่โชคดีที่ผู้คุมมั่นตามมาเห็นเลยช่วยทันพระเอกเลยขึ้นไปบอกกับพัสดีว่าเขาจะเลิกทำงานนี้เพราะเขากลัว และมันเสี่ยงมากๆทัศดีบอกว่าถ้าแกไม่ใช่เป็นคนของฉันป่านนี้แกพรุนไปหมดแล้วแกไม่ต้องกลัวหรอกว่ามันจะมาลุมลงแขกแกส่วนใหญ่มันจะทำกับคนที่ฆ่าข่มขืนเด็กหรือว่าฆ่าพ่อแม่มันพวกนักโทษด้วยกันเกลียดพวกนี้มาก ต่อไปนี้แกต้องดูแลตัวเองให้ดีเพราะพวกคุมดูแลไม่ทั่วถึงหรอกเพราะฉะนั้นฉันจะให้แกมาเป็นหูเป็นตาแทนได้ยังไงและขอร้องให้พระเอกช่วยต่อไป และวันต่อมาพระเอกมายืนฉี่ไอ้หืนก็เข้ามาคุยกับพระเอกไอ้หืนคนนี้มันไม่ได้ชอบผู้ชายมันบอกว่าอย่างข้าเลยเว้ยมันต้องเหยื่อที่อ่อนหัดไร้เดียงสาถ้าจะให้เด็ดนะเว้ยต้องทำตอนที่มันไม่รู้ตัวมึงเอ้ย มันพูดจนพระเอกมองเห็นภาพเลยครับพระเอกเกลียดคนพวกนี้จนทนไม่ไหวจึงจัดการกระทืบไอ้หื่น แล้วผู้คุมก็ออกมาระงับเหตุการณ์นั้นไปครับ เมื่อพระเอกกระทำความผิดซ้ำซากก็เลยถูกจับไปอยู่ในคุกมืดคนละห้องกับไอ้หื่นต่อมาพระเอกเกิดความเครียดจัดจึงพยายามจะพังประตูออกมาหลังจากนั้นพัสดีก็เข้ามาปล่อยตัวออกก่อเรื่องอีกแล้วแล้วแบบนี้แกจะร่วมงานกับฉันได้ยังไงซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้ไอ้หื่นก็รับรู้โดยตลอดหลังจากนั้นทัศดีก็ได้ส่งพระเอกไปอยู่แดนโรงครัวนักโทษที่นี่จะเป็นนักโทษที่ค่อนข้างไม่มีอันตรายอะไรพอช่วงกลางวันพระเอกก็มานั่งดูข่าวนช.จ้อนก็เลยถามว่าพี่ติดคุกด้วยข้อหาอะไรพระเอกตอบว่าฆ่าคนตายนช.จ้อนถึงกับหน้าซีดไปเลยครับกำลังจะลุกหนีพระเอกคว้าตัวไว้ทันฆ่าคนตายโดยประมาทขับรถชนคนตายโดยประมาทและก็มีข่าวเหตุการณ์นักโทษแหกคุกเป็นแก๊งของไอ้ดำมันจับผู้คุมไปเป็นตัวประกันเพื่อเบิกทางแล้วออกมาขโมยรถแล้วก็จับนักศึกษาเป็นตัวประกันตำรวจพร้อมอาวุธครบมือล้อมจับไอ้ดำแล้วนำตัวไปที่เรือนจำที่เดิมไอ้หื่นเลยบอกกับไอ้ดำว่ามันเห็นพัสดีปล่อยพระเอกออกไปจึงคิดว่าพระเอกนั่นแหละเป็นสายให้กับผู้คุมตัดฉากมาที่โรงอาหารพระเอกก็คุยกับนช.จ้อนว่าจริงหรือที่เขานับความเร็วจากปีที่ติดคุกอย่างพี่ติดคุก3 ปีพี่ก็คงอยู่ในประเภทเลวนิดๆแล้วนช.จ้อนก็ถามลุงศิลป์ว่าลุงศิลป์ติดคุกกี่ปีครับ100 ปีถ้าอย่างนี้ฉันอยู่ในประเภทโคตรเลวมหาจันไรเดรัจฉานสัตว์เลยใช่ไหมครูศิลป์ได้เล่าประวัติของตัวเองให้ฟังว่าเมื่อก่อนเขาเป็นครูสอนดนตรีเขามีปัญหาการเงินล้มและลุกลำบากก็เลยเอาของของหลวงไปจำนำศาลตัดสินที่เจตนาขโมยของ1 ชิ้นโทษ2 ปีฉันมีตั๋วจำนำ50 ใบศาลเลยสั่งให้จำคุก100 ปีทั้งๆที่ฉันก็หาเงินมาใช้จนครบแต่ก็ไม่มีประโยชน์อันใดพระเอกเลยบอกว่าใครจะไปคิดว่าศาลเขาตัดสินคดีความด้วยเครื่องคิดเลขมาบวกลบคูณหารชีวิตคนนะมาบวกเป็นตัวเลขแบบนี้ไม่ได้คนอื่นซวยกว่าฉันก็ยังมีซวยกว่าลุงมากกว่า100 ปีนี่นะ ลุงศิลป์บอกว่าเปล่าคนที่มาใช้กรรมโดยไม่ได้ก่อ และมีนักโทษใหม่เข้ามา พระเอกเลยอาสาเข้าไปพูดคุย นักโทษรูปหล่อคนนี้เขาชื่อว่าหนุ่ม นช.หนุ่มมีอาการก็เหมือนกับพระเอกตอนที่เข้ามาแรกๆ เครียด ไม่พูดไม่จา ซึม สิ้นหวัง ท้อแท้ในชีวิต มันจึงทำให้พระเอกเข้าใจในความรู้สึกของนักโทษใหม่เป็นอย่างดี พระเอกเข้าไปปลอบจนนช.หนุ่มเปิดใจยอมพูดกับเขา เลยเล่าเรื่องให้ฟังว่าเขาหลงเดินทางผิด ขายยาครั้งแรกก็โดนจับ จริงๆแล้วก็ไม่อยากทำหรอก แค่ต้องการเอาเงินไปขอสาวแต่งงาน จึงต้องมาติดคุก10 ปี พระเอกปลอบใจเขาว่านายรีบทำใจได้แล้ว อย่างฉันติดคุก6 ปี แต่ฉันทำตัวดี จึงได้ลดโทษกึ่งหนึ่ง นายก็เหมือนกัน ถ้านายทำตัวดีแล้วศาลก็ลดให้เอง ติดคุก10 ปี อาจลดเหลือ5 ปีก็ได้ จนทำให้นช.หนุ่มมีความหวังอีกครั้ง และพระเอกก็ไปคุยกับลุงคนที่กวาดใบไม้ แต่ที่เขากวาดมันไม่มีใบไม้เลย พระเอกเลยสงสัย เลยเข้าไปถาม เลยรู้ว่าลุงตาบอด ลุงบอกว่าข้าชอบดอกไม้มันสวยดี อ้าว ลุงมองไม่เห็น แล้วรู้ได้ยังไงว่ามันสวย ข้าก็ดมดูสิวะ ดอกไหนหอม ข้าก็คิดว่ามันสวย ก็แค่นั้นเอง อย่าว่าแต่ดอกไม้เลย คนเราหน้าตาสวยแค่ไหน ข้าก็ยังไม่เคยเห็น พระเอกเลยถามลุงว่าติดข้อหาอะไร ถึงข้าพูดไป เอ็งก็ไม่เชื่อ เอ็งอยากรู้จริงๆหรือวะ เขาหาว่าฉันแทงคนตายโดยเจตนา แต่หนังก็ไม่ได้บอกนะครับว่าลุงเขาทำจริงหรือไม่ ปล่อยให้คนดูอย่างเราๆคิดไปเอง วันต่อมามีนักโทษคนหนึ่งวิ่งมาต่อยพระเอก พอพระเอกหันหน้ามาเขาจึงรู้ว่าเป็นนช.หนุ่ม เขาแค้นที่พระเอกไปโกหกเขาว่า ถ้าทำตัวดีๆจะได้ลดโทษครึ่งหนึ่ง ซึ่งคดียาเสพติดจะไม่มีการลดโทษให้ มันจึงทำให้นช.หนุ่มสิ้นหวัง ในวันหนึ่งเขาได้รับจดหมายจากทางบ้าน เป็นจดหมายของแฟน พอเปิดออกมาก็เป็นการ์ดแต่งงาน เขาเสียใจมากแทบไม่เป็นผู้เป็นคนเลยครับ หลังจากนั้นผู้คุมมั่นก็เอางานใหม่มาให้พระเอกทำ โดยส่งพระเอกเข้าไปในแดนประหาร เพราะมีนักโทษคนหนึ่งทำตัวประหลาด ผู้คุมให้เขาไปสืบดูหน่อยว่าเขาเป็นบ้าจริงหรือว่าแกล้งทำ เพื่อจะไม่ให้ถูกประหารชีวิต พระเอกพยายามพูดจนเกือบจะได้เรื่อง แต่มีนักโทษหน้าโหดคนหนึ่ง พูดจนคนโรคจิตควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ และอาละวาดจนผู้คุมเข้ามาระงับเหตุการณ์ ภารกิจไม่สำเร็จคว้าน้ำเหลว เขาเลยมาบอกพัสดีว่า ผู้คุมนั่นแหละน่าจะใจเย็นอีกหน่อย เขากำลังสื่อสารจะได้เรื่องอยู่แล้ว พัสดีเลยอธิบายให้ฟังว่า ผู้คุมเขาก็ทำตามหน้าที่ ตลอดชีวิตการทำงานของผู้คุม ตื่นมาตอนเช้าก็ต้องเจอคนในคุกสารพัดแบบ วันๆเจอแต่ปัญหาซ้ำซากมากมาย นักโทษมีหน้าที่หนี ผู้คุมมีหน้าที่ไม่ให้หนี คนคนเดียวรับผิดชอบคนเป็นร้อย อาวุธก็พกไม่ได้ มีได้แค่ตะบอง ไม่มีใครรู้หรอกว่าหน้าที่นี้มันเสี่ยงตายขนาดไหน วันดีคืนดีโดนมันจับเป็นตัวประกัน หมดโอกาสกลับบ้านไปเห็นหน้าลูกหน้าเมีย แกไม่รู้หรอกว่ามันเป็นยังไง นักโทษอย่างแกมีวันออกจากคุก แต่ผู้คุมอย่างฉันทำงานทุกวันนี้ก็ยังไม่วันได้ออก แล้วพัสดีก็พูดย้ำๆว่าอีก5 วันแกก็จะได้ออกแล้ว อย่าไปก่อเรื่องอะไรอีกก็แล้วกัน ฉันไม่อยากเห็นหน้าแก แล้วหนังก็ตัดมาที่พระเอกอยู่ที่ห้องพยาบาลเพื่อไปเยี่ยมนช.จ้อน เขาเป็นห่วงนช.จ้อน เขาเลยฝากฝังหัวหน้าผู้คุมมั่นดูแลจ้อนด้วย หัวหน้าผู้คุมบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วง พรุ่งนี้เขาจะพาไปลอกท่อ แล้วผู้คุมมั่นก็แนะนำให้รู้จักหมอ เผื่ออนาคตจะได้ขอความช่วยเหลือจากหมอ คุยกันถูกคอหมอก็เลยให้ยาอาเจียนกับพระเอก แล้วพระเอกก็เข้าไปคุยกับนช.จ้อน นช.จ้อนบอกว่าเขาเห็นพวกไอ้ดำขนระเบิดเข้ามาในเรือนจำ แอบซุกไว้ในท้องรถกระบะ พวกมันก็เห็นหน้านช.จ้อนเหมือนกัน มันเลยแอบเอายาพิษให้นช.จ้อนกิน นช.จ้อนเลยบอกพระเอกว่าระวังตัวด้วย แล้วพระเอกก็มานั่งคุยกับลุงตาบอด การที่ลุงมาอยู่ที่นี่รู้จักเบื่อไหม อยู่ข้างนอกกับข้างใน มันต่างกันหรือเปล่า ในเมื่อลุงก็มองไม่เห็น ข้าไม่เคยเห็นแสงสว่างว่ามันเป็นยังไง แต่ถ้าจะให้เปรียบกับคนตาดีๆอย่างเอ็ง ข้าว่าการมีอิสระก็เหมือนกับแสงสว่าง ที่ทำให้เรามองเห็นอะไรได้ ไม่ว่าบางครั้งเราจะดิ้นรน ปากกัดตีนถีบไปวันๆ ข้าว่ามันก็ยังดีกว่าอยู่ในนี้ มีกินแต่ไม่มีอิสระ อยู่ข้างนอกข้ายังมีชีวิตได้ เหมือนคนตาดีอย่างเอ็ง แต่เข้ามาอยู่ในนี้ กลับมีความรู้สึกเหมือนคนตาบอดจริงๆ มองเห็นแต่ความมืด ไม่ได้รับรู้ เอ็งแกล้งลองหลับตาโดยไม่ลืมสักวัน และเอ็งจะได้รับรู้ว่าการไม่มีอิสระมันเป็นยังไง แล้วหนังก็ตัดภาพมาที่ผู้คุมได้พานช.จ้อนและนักโทษชั้นดีเหลืออีกไม่กี่วันก็จะได้ออกแล้ว ไปปฏิบัติงานลอกท่อ ผู้คุมมั่นบอกให้นช.จ้อน รีบๆหน่อย เดี๋ยวเสร็จงานแล้วนช.จ้อนขอผู้คุมว่าขอลงเป็นครั้งสุดท้าย ในที่สุดนช.จ้อนก็ไม่ขึ้นมาอีกเลย ถึงแม้ว่าผู้คุมจะช่วยยังไงก็ไม่เป็นผล ดึงนช.จ้อนขึ้นมาเหลือแต่วิญญาณมันจึงทำให้ผู้คุมเสียใจมากจากนั้นพระเอกก็ได้ดูได้เห็นชีวิตของคนในคุก หนังได้เล่าเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นลุงตาบอดมาอยู่ที่นี่ทั้งชีวิตทั้งที่เขาไม่ได้ทำความผิดหลังจากนั้นพระเอกก็เดินมาหาพวกไอ้ดำกูมาบอกให้มึงรู้ว่ากูเป็นสายให้เรือนจำ และกูก็รู้ด้วยว่ามึงวางแผนจะแหกคุกแต่กูมีข้อเสนอให้กูสัญญาว่าจะไม่บอกใครแต่มึงต้องเอาคนของกูไปด้วย แล้วกูจะไว้ใจมึงได้ไงก็ในเมื่อไม่กี่วันมึงก็จะออกจากคุกแล้วอีก5 วันกูก็จะออกแล้วตอนนั้นจะไม่มีใครรายงานให้ผู้คุมทราบแล้วกูดูลู่ทางไว้หมดแล้วอย่างน้อยมึงก็มีพวกของกูเป็นเดิมพัน แล้วพวกมึงเป็นใครพอถึงวันเดี๋ยวมึงก็รู้เองหลังจากนั้นพระเอกก็เข้าไปหาพัสดีแต่พัสดีไม่อยู่เหลือแต่ผู้คุมมั่นช่วงนี้ผอ.กำลังยุ่งๆอาจจะไม่อยู่ที่นี่สักพักแล้ววันต่อมาเรือนจำก็ได้ต้อนรับนักโทษใหม่คนคนนั้นก็คือผอ.ศิลานั่นเองผอ.ถูกตั้งข้อสงสัยว่ารับสินบนปล่อยคนผิดซึ่งเขาจะมาอยู่ที่นี่ชั่วคราวและรอวันขึ้นศาลอีกครั้งเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ผู้คุมมั่นเลยบอกว่าให้ปฏิบัติตัวดีๆกับท่านผอ.ดังที่ท่านผอ.เคยปฏิบัติตัวดีๆกับทุกคนแต่ไอ้หื่นก็เอาคำพูดของผอ.มาใช้ ท่านผบ.ยังจำได้ไหมครับท่านผบ.ท่านผบ.เคยบอกกับทุกคนในนี้ว่า ไม่มีใครในนี้นำหน้าอะไรทั้งนั้นนอกจากคำว่านช.แล้วไอ้หื่นก็ชวนทุกคนให้พูดคำว่านช.ศิลานช.ศิลาแทนคำพูดว่าผบ.จากนั้นพระเอกกับผบ.ศิลาก็เข้ามาคุยกัน ถกเถียงกันเรื่องระบอบที่มันมีอยู่ในเรือนจำ ถูกตัดสินให้คนดีๆที่มาอยู่ที่นี่ บางครั้งคำตัดสินมันก็ไม่ยุติธรรม เช่นครูสิงห์ขโมยของหลวงไปจำนำทั้งๆที่เขาสำนึกผิดได้แล้วลุงตาบอดที่มาอยู่ที่นี่ทั้งๆที่เขาไม่ได้ก่อ รวมทั้งนช.หนุ่มที่เลือกเส้นทางเดินด้วยตัวเองเขาพยายามปีนรั้วออกจากคุกแต่โดนไฟฟ้าช็อตผอ.ได้เตือนพระเอกว่าอย่าทำอะไรโง่ๆเป็นอันขาดและผอ.ก็รู้จากปากขี้ยาว่าสาเหตุที่พระเอกติดคุก เพราะเขาวางแผนจัดฉากทำเป็นแข่งรถแล้วก็ชนนักธุรกิจเสียชีวิต เพราะนักธุรกิจคนนั้นไปมีอะไรกับแฟนของเขาพระเอกเลยพูดว่าคนที่ตีตราว่าเป็นนช.ก็ล้มละลายทั้งในคุกและนอกคุกคนที่คบก็เริ่มหาย บ้านก็โดนยึดธุรกิจก็ล้มละลายพอกลับไปสู่สังคมสังคมก็ป่วยเรียกพวกเขาว่าไอ้ขี้คุกคืนวันหนึ่งพระเอกตัดสินใจใช้ยาอาเจียนถอนพิษเพื่อจะได้มีโอกาสได้ไปหาหมอและขอร้องให้หมอทำอะไรบางอย่างให้และภาพก็ตัดมาที่วันที่พระเอกถูกปล่อยตัวเป็นอิสรภาพและเขาก็ได้กล่าวลาหัวหน้าผู้คุม เขาเดินออกจากห้องไป และก็เดินย้อนกลับมา แล้วก็พูดออกมาว่าผมมีเรื่องจะบอกกับผู้คุมครับ ฉากตัดมาเขาก็ไปลาครูศิลป์พร้อมกับแอบเอากระดาษให้ครูศิลป์ทันทีที่พระเอกเดินผ่านออกมา เรือนจำถูกระเบิดหลายลูก มันคือแผนของไอ้ดำที่สร้างสถานการณ์ให้วุ่นวาย พวกมันก็ชิงปืนของผู้คุมออกประตูใหญ่ พอเปิดประตูออกมาก็เห็นผู้คุมดักล้อมไว้หมดแล้ว มันจึงรู้ทันทีว่าโดนพระเอกหักหลังพวกมัน มันเลือกที่จะสู้ดีกว่าอยู่ในนี้เหมือนอยู่ในนรก ขว้างระเบิดนำทางแล้วยิงฝ่าออกไป จึงทำให้ผู้คุมเสียชีวิตไปหลายคน รวมทั้งผู้คุมมั่นโดนยิงที่ท้อง ไอ้ดำกำลังจะหนีแต่มีตำรวจเข้ามาสมทบ และก็วิสามัญทุกคนที่หลบหนี ไอ้ดำโดนยิงที่หัวตายคาที่ และภาพก็ตัดมาที่พระเอกบอกความจริงกับผู้คุมมั่น จึงรู้ว่าไอ้ดำจะแหกคุกในวันนี้ ผู้คุมมั่นจึงสั่งวางกำลังทั้งหมดไปดักรอที่หน้าประตูใหญ่ ส่วนครูศิลป์กับลุงตาบอดหนีออกไปทางหนึ่ง ไปตามแผนที่ที่พระเอกเขียนไว้ในกระดาษ เพื่อให้ไปออกที่ประตูช่องส่งศพ คนที่ไขประตูทิ้งไว้ก็คือคนที่ถือกุญแจ และพระเอกก็ได้กลับไปหาแฟนและอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข และหนังก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ ผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ